สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เอ่อเพิ่งทำงานเสร็จ ก็ไม่เชิงเสร็จนะเหลืออีกชุดหนึ่งครับ ไม่ทันจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนส่งพรุ่งนี้ ส่วนที่ทันก็จะรีบส่งให้วันนี้เลยนะครับ ก็ อันนี้จะเอ่อ ก่อนแพ็คของส่งนะครับ ก็มารีวิวงานไก่ให้ดูกันนะครับ ไม่ได้ลงให้ดูเป็นอาทิตย์แล้วแหละนะครับ ตัวนี้เป็นครืนตีครับ ใครที่ชอบสายโหดนะครับ เอาไว้ล้อมไก่อย่างเดียวนะ เอ่อดักทางไม่ได้นะครับ ครืนตี สายโหดเขาเล่นกันเขาชอบครับ นี่งานของช่างเดิบจะเป็นประมาณนี้เลย รายละเอียดงานนะครับ หลักก็จะเป็นหลักสแตนเลสนะครับ ไม่มีขึ้นสนิมแน่นอนนะครับ สแตนเลสแท้นะครับ เจียแล้วขัดเนียนๆแหลมๆนะครับ นี่ไม่มีสากครับ ใครที่กังวลว่าเอ่อ ไอ้ตรงตรงรอยเจียที่มันเป็นสากๆอะครับ มันจะถูกับสายเมนนะครับ อันนี้หายกังวลได้เลย เพราะว่าผมเจียแล้วขัดไม่มีสากแน่นอนนะครับ สายเมนก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ หนังถักและกระดูกงูขนาดหนึ่งมิลนะครับ นี่หยอดกาวหยอดกาวแค่ตรงเข้มๆนะครับ นี่หยอดกาวครับข้างบนกับข้างล่างนะครับ นี่อันนี้ข้างบนนี่ข้างล่างนะครับ ส่วนการพันลายหลักนะครับ ก็จะเป็นเกลียวแบบนี้เลยนะครับ บนสองล่างสามนะครับ งานสวยๆเนียนๆเลยครับผมสีออกเป็นสีน้ำตาลยกชุดเลยครับ นะ เอ็นก็จะเป็นเอ็นเอ่อ เบอร์ร้อยนะครับ อันนี้เบอร์ร้อยยี่นะครับ นี่ครับดูการต่อปลายเอ็นครับ งานเนียนๆไม่มีหยอดกาวนะครับ งานของผมเนี่ยหยอดกาวแค่สอง สองจุดนะ หยอดแค่ข้างล่างกับข้างบนตรงนี้เองนะครับ นอกนั้นไม่มีหยอดกาวนะครับ ต่อปลายเอ็นผมแนะนำเอ่อมือใหม่นะครับ ไม่แนะนำให้หยอดกาวเลยนะครับ เพราะว่าสาย พี อี เนี่ยเวลาโดนกาวร้อนนะครับ เอ่อมันจะเปราะนะครับ มันจะแข็งแข็งเปราะเปราะใช้ไปมันจะหักมันจะขาดง่ายมากนะครับ ตรงนี้ย้ำเลยห้ามหยอดเด็ดขาดนะครับ ส่วนห่วงของผมก็จะเป็นห่วงดัดสองชั้นนะครับ สำหรับครืนตีนะครับ ผมจะเล่นเป็นสองชั้นเลยนะครับ นี่ งานสวยๆครับ บาทละสี่หมื่นกว่าบาทแล้วครับแต่แต่ตัวนี้ไม่ถึงหรอกครับ <laughs> ไอ้ตัวนี้กิโลละห้าร้อยหกสิบหกร้อยหกร้อยห้าสิบครับ ทองเหลืองนะ แตกต่างกันมาก เอ็นก็จะเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้เลยนะครับ วงตัวนี้ผมทำเอ่อ ให้ลูกค้าเอ่อห้าจุดห้าจุดห้านะครับ ดูครับเอ่อความดีดความเด้งของเอ็นนะครับ นี่ผมให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ เอ็นถ้าเอ็นดีดนะครับ มันต้องออกจากออกจากหลักแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ตกเข้าหลักแบบนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าเอ็นอ่อนนะครับนะ นี่วง วง ห้าจุดห้า จริงๆวง ห้าจุดห้า นี่ก็กำลังดีนะครับตีทีเดียวจอดเลยนะ ไม่คอก็ขาล่ะครับแต่ส่วนมากก็ มันก็บอกไม่ถูกนะครับแล้วแต่คนปักนะถ้าคนปักเอียงไปข้างหน้ามากๆก็จะโดนขานะครับมันก็อยู่ที่ระยะการวางไก่เราด้วยนะครับ เอ็นดีด ดีดทุกทุกหลักนะครับไม่ใช่ว่าผมจะเลือกแค่หลักใดหลักหนึ่งมา เอ่อ present ให้ให้พี่ๆนานาได้ชมนะครับเนี่ยเอ็นมันต้องออกจากหลักแบบนี้นะครับเนี่ย มันต้องออกสายขวาแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะเข้าหลักแบบนี้ไม่ได้นะครับเอ็นคืนตี นี่อันนี้วง ห้าจุดห้า นะครับตามสั่งเลย ยิ่งกว่าอาหารตามสั่งก็ผมนี่แหละครับสั่งมายังไงผมจัดให้แบบนั้นเลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุด ยี่สิบ หลัก สี่สิบ บ่วงนะครับใช้ล้อมไก่อย่างเดียวนะครับดักทางไม่ได้เพราะว่าของใหญ่เล่นของใหญ่ใจต้องนิ่งครับ ยังไม่ได้ใส่รังเก็บนะครับรังเก็บก็เดี๋ยวจะแพ็คของแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับ รังเก็บอยู่นี่ครับขนาดรังเก็บก็ยังยาวยังใหญ่เลยครับนี่เล่นของใหญ่ใจต้องนิ่งครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นล้อมไก่ เอ็น เบอร์เก้าสิบนะครับนี่การต่อปลายครับสวยๆนะครับผม นี่ ห่วงทองเหลืองครับดัดเป็นวงเล็กๆยิ่งเล็กยิ่งแข็งครับติดแล้วไม่หลุด หลุดยากมากครับนะ เอ่อส่วนเชือกพันหลักอะไรก็เป็นเอ่อลายก็จะเป็นเกลียวนะครับ เป็นเกลียว เอ่อเป็นเกลียวยาวเลยนะครับหยอดกาวก็เหมือนเดิมนะครับบนกับล่างแค่นั้นเองนะครับงานผมหยอดกาวแค่บนกับล่างนอกนั้นไม่มีเลยนะไม่ว่าจะเป็นหลักเดียวหรือผีเสื้อผีเสื้อนะครับ นี่ แต่หลักก็จะแตกต่างกันไป คลื่นคลื่นล้อมล้อมแบบเอ่อบวงเอ่อห้านิ้วนะครับหลักจะเล็กกว่าหลักจะอยู่ที่สองมิลส่วนคลื่นตีนะครับชุดนี้นะครับหลักจะอยู่ที่ สองจุดสี่ มิลนะครับ แตกต่างกันมากนะครับ เอ็น ก็เป็น เอ็น เบอร์เก้าสิบนะครับยี่ห้อเป็น เอ็น เยอรมันนะ ตัวนี้ เอ็น ทุกตัว เอ็น ทุกชุดคลื่นทุกชุดนะครับผมใช้ เอ็น เยอรมันทั้งหมดเลยนะครับดีดเด้งดีลื่นครับเวลาตีมันห่วงมันรูดปืดทีเดียวเลยครับตีทีเดียวจอดนะครับนี่อันนี้ชุด สี่สิบเอ็ด หลักนะครับบวงเดียว สี่สิบเอ็ด หลัก สี่สิบเอ็ด บ่วงนะครับ แล้วก็จะมีดักทางนะครับ มีดักทางชุดสามชุดพันนะครับสามชุด หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับบวกปลายทาง อันนี้วง สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้วงห้านิ้วสำหรับล้อมไก่นะครับ ส่วนตัวดักทาง เอ่อเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ชุดนี้ไม่แนะนำล้อมไก่นะครับ ให้แนะนำผมแนะนำดักทางไก่อย่างเดียวนะครับไก่ตัวเมียก็ได้ไก่ตัวผู้ก็ได้นะครับตรงไหนที่มันเดินผ่านเยอะๆนะครับ แนะนำเลยครับตัวนี้สามชุดพัน นี่ไปกันแบบนี้เลยนะครับ เก็บงานให้เนียบๆเลยครับเก็บงานก่อนส่งแบบนี้เลยนะครับ นี่ งานผมไม่แหกตาลูกค้าแน่นอนนะครับใครที่ซื้องานกับผมไปไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงหรือจะย้อนแมวนะครับใครสนใคร สะดวกโอนก็โอนนะครับใครไม่สะดวกโอนก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ยากเลยนะครับ เอ็น ก็จะเป็น เอ็น เบอร์เจ็ดสิบนะครับ คลื่นคลื่นคลื่นดักทางผมจะเน้นเป็นเบอร์เจ็ดสิบเพราะว่ามันรูดเร็วติดเร็วนะครับแค่เดินผ่านก็พอตามเครื่องรอได้เลยนะ ชุดสามชุดเนี่ยก็จะไปกับไปกับคลื่นตีนะครับลูกค้าสั่งคลื่นตีหนึ่งชุดเอาไว้ล้อมไก่แล้วก็ดักทาง สามชุด เอาไว้ดักทางไก่นะครับชุดนี้คือซื้อทีเดียวจบเลยนะเนี่ยชุดเนี้ย ใช้เป็น สองสาม ปีไปเลยครับไม่ต้องกลัวนะ แล้วก็มีงานที่เอ่อไม่ทันหนึ่งชุดนะครับ เอ่อขึ้นสายเมนเอ้ยขึ้นสายเมนไม่ทันนะครับเพราะว่า มันเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวจะแพ็คของไม่ทันมีอยู่ชุดหนึ่งอันนี้ก็ล้อมเป็นล้อมสามสิบเอ็ดหลักนะครับ เอ็น เก้าสิบ ยังไม่ได้ขึ้นสายเมน นี่ดูงานครับ สวยไม่สวยก็เนียนไม่เนียนก็ให้พี่ๆนานาพิจารณาเอาเองนะครับก่อนเลือกซื้อสินค้านะครับ ถ้าลูกค้าเออถ้าของไปไม่ตรงปกโทรหาผมได้เลยผมรับซื้อคืนเต็มราคาครับไม่ต้องกลัวนะครับนี่ บ่วงห้านิ้วครับสำหรับล้อมไก่สามสิบเอ็ดหลักนะครับโอเคครับผมก็งานก็จะคร่าวๆก่อนส่งก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เอ่อผมขอแพ็คของส่งลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันมันจะห้าโมงแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่างเดิบครืนหมานด้วยสนใจครืนดักนกดักไก่นะครับครืนแขวนครืน เอ่อ ผีเสื้อครืนเอาเป็นว่าเอานกเอาไก่อะครับชอบแบบไหนสั่งแบบนั้นนะครับโอเคครับผมฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับมันมันทุกชุด